น้ำไหมเอาน้ำก่อนไหม
ไม่เป็นไร
คุณคุณยืนซีดปากมาสักพักแล้วคุณเอาน้ำหน่อยไหม
อ่ะเอาน้ำให้ไบร์ทหน่อย
เอาน้ำ
<laughs> ชอบว่ะ
ผมก็ว่าเอ๊ะใครปล่อยงูเห่าขึ้นมาวันนี้ เขาเผ็ดเขาเผ็ดเขาเผ็ดโดนพริกโดนพริกจริงใช่ไหมโดนพริกจริงเข้ามา
อย่าแซวน้อง โดนพลิกจริงโดนพลิกจริง
โดนพริก
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
แล้วอยากแล้วอยากลึกเขาให้เอออ่ะเกมนี้นะฮะง่ายมากๆ
มาด้วยกันเลยด้วยกันเลย ได้โดนอย่างลึกเข้าไป ครับผม
ชื่อเกมว่า Lay Melody นะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเป็นเกมอ่าเราเคยเราจะเคยฟัง เออเดี๋ยวให้ดื่มก่อน นี่บังด้วยเดี๋ยวบัง
โอ้ยชอบตรงนี้มาก ได้ มามาด้วยกันด้วยกันด้วยกันมาเล่นเกมเล่นเกม
อ่า อาจจะอยากเออไม่อยากให้เห็นภาพตอนอ้าปากอะไรประมาณนี้
อ่า
เกม Lay Melody ง่ายมากครับ คือปกติเนี่ย
ครับ
E Melody เขาจะร้องเพลงเป็น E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  อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเพลงของเรานะครับ เดี๋ยวแต่ละคนจะต้องหยิบโจทย์ขึ้นมา
อืมครับ
แล้วก็ใบ้เพลงนี้ด้วยการร้องเป็นเอ่อเพลงเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นคำว่าเลเท่านั้น
อ๋อขายขายตรงนี่นะ
ใช่ ขายตรงเลย เล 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 ได้
บัวลอยเหรอเมื่อกี้
<laughs> เพลงคุณดิ
เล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 
เพลง
เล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 
นนนนนนนหยุดหยุดจ้า
ผมก็นึกว่าบัวลอยเหมือนกันนะเมื่อกี้
ใช่
หยุดไม่ไหวแล้ว
เพลงก่อน
เมื่อกี้เขาไม่ได้ทำบัวลอยเหรอเขาทำเพลงผมด้วยนะ
โอ้โห
คล้ายๆอ่ะเอางี้เดี๋ยวลองเล่นดูดีกว่า
ได้ อ่าได้เลยได้เลยได้เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้โบกี้เล่นเป็นคนแรกแล้วกัน
เอาแล้วปื้อ
ครับผม
เออ
เอ
คุณ
skip skip มาอย่างงี้
อ
โบเขาพร้อมอยู่แล้ว
skip มาอย่างงี้
พอไบร์ทซีดอยู่ไงไบร์ทกำลังซีดปากอยู่
อยู่ดีๆก็สลับเลย
นะฮะ เดี๋ยวเชิญเชิญโบกี้ทางด้านนี้นะครับ ได้ครับ มาถึงผมใช่ไหม อ๋อพี่โบกี้ตรงนี้
โอเค
อ่ะตรงนี้นะฮะ
สู้ๆนะครับโบครับ
สิ่งที่ทุกคนจะต้องทายที่ต้องแข่งกันด้วยนะสามคนนี้ใครทายถูกก่อนถือว่าได้หนึ่งคะแนน แล้วคนที่ชนะในเกมนี้ผมบอกเลยว่ามีของรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ผมขออุบไว้ก่อน บางทีอาจจะเป็นต่อสัญญาพรีเซนเตอร์ห้าปีห้าปีซ้อนนะ โอ้โห อยู่กันถึง LAYMAX เนี่ยปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่ของผมมาอีกห้องหนึ่งไม่ใช่นะฮะ เพลงของโบกี้ห้าเพลงนี้ร้องได้คำว่าเลเท่านั้นนะครับ ทั้งสองคนนี้ต้องตอบให้ได้นะฮะอ่ะเพลงแรกมาเลย
ต้องต้องร้องแบบ แบบให้เขาจำได้ไหมคะ
ต้องจำเป็นเลย เอาร้องแบบปกติของโบกี้เลยนะฮะ อ่า
กล้องอยู่ไหนอ๋อเดี๋ยวขอโทษค่ะ
นี่โชว์ไปทางนั้นก็ได้ครับ
ชอบมากเปิดกระดาษมาแล้วถามหากล้องอย่างแรกเลยกล้องอยู่ไหน
นี่เพลงนี้ อ่า เดี๋ยวเฉลยที่อยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าห้ามไปดู
เอาเอาผมห้ามดูดิ
ห้ามไว้กับโดนหันไปดู
เอาคุณไบร์ทคุณไบร์ทเราห้ามดูคุณ
เห็น เฮ้ย ปิดข้างหลังด้วย อ่ะ โอเค นนท์เหมือนเห็นแล้วเลยอ่ะ
แล้ว
อย่าขี้โกง
ผม ผมนะยังไม่ได้เห็นเลย คุณดู playback ได้เลยผมหันไปถามคุณไบร์ทว่าไบร์ทเห็นหรือยังเห็นแล้วนะ
ทีมงานบอกว่าเห็นแล้วขออนุญาตจับใหม่เพราะมีเพลงเยอะ
อ้าวได้
จริงปะเนี่ย
จริงเห็นจริงมันเป็น
จริง
ไป
เงามันเป็นเงาข้างหลังเดี๋ยวเราเราเอาหันหลังก็เป็นคำตอบอีกหันด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้าน
หันหลังก็ไม่ได้
เออหันด้านนู้นหันด้านนู้น
นี้ด้านนี้โอเคด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
อ่า
โอเคโอเคเอามามามา
โอเค นี่คือเพลงแรกของวงที่ไลออนคือเพลงเพลงนี้
อันนี้เราแข่งกันเหรอครับ
ฮะ
แข่งทายเพลงอะไบรท์
เราแข่งกันเหรอ
ไม่รู้รู้แต่เรามีทรงชนะเยอะมากเลย
โอเค
เออ
ลุงนี้ทำไมเขาไม่เอาซองเลมาแล้วมาแปะหน้าซองเลมันจะได้ไม่เห็นข้างหลัง
<laughs> อ่ะโบพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงนี้ของ bowkylion คือเพลงอะไรครับ
อย่าหันมาโอ้โห เล เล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  เล เล
เฮ้ยผมจำชื่อได้เพลงชื่ออะไรวะ
NONTTANONT ยกมือ
ลงใจครับ
ลงใจ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เฮ้ย เร็วจังอะ
ต่อไปต่อไปคุณคุณไบร์ทต้องได้แล้ว
ไม่ผมมาเคยฟังแล้วแล้วผมแบบชื่อเพลงอะไรชื่อเพลง
เมื่อกี้ผมกะ
ใช่
แต่ติด
จะตลกนะ
แต่ว่า
อยู่ตรงเนี้ยมันติดอยู่ตรงนี้
ผมรู้ว่าไบร์ทรู้ว่าเพลงอะไรแต่ชื่อเพลงมันจะติดอยู่ตรงนี้นะฮะ
ตอนแรกผมกะจะตลกเลยจะตอบรักต้องสู้คาราบาวแล้วเกรงใจ
เกรงใจ
ใช่ใช่เอาเอาแบบถูกๆกันดีกว่า
นะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนนท์อยู่ที่เดิมเพราะว่าเล่นสามเล่นสามเพลง
ได้เลยฮะ คนละสามเพลงเลยเหรออ๋อ
คนละสามเพลงเลย
แล้วเป็นเพลงของของพวกเราเท่านั้นเหรอครับ
โอ้
ใช่ครับ
แล้วเขาจะรู้จักเพลงผมเหรอครับ
รู้
อ๋อโอเค
เฮ้ย
เพลงคุณดังจะตาย
โอ้
เอาละ
เอออ่ะเพลงที่สองมาโบกี้ตอนนี้นนท์นำอยู่หนึ่งคะแนนนะฮะทุกคน
นี่
นี่นี่คือเพลงต่อไปของ bowkylion นะฮะ ไปถ้าอย่างนั้นเพลงที่สองเพลงนี้ของ bowkylion มีชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ฮะ
ฮะ
ฮะร้อง
ใช่เรา เราร้องสิโบ
เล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  เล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 
ผมรู้ครับ
จัดไป รู้ได้ไงอ่ะ นนท์ไอ้
โอ้ยนิดเดียว
ไม่
ว้าว
นิดเดียว
และคุณไบร์ทคำตอบสุดท้ายนั่นก็คือ
ตอนนี้นะ อย่าว่าแต่ใครรู้จักเพลงไบร์ทมาเลยไบร์ทรู้จักเพลงใครบ้างตอนนี้ เคลียร์ใจกันตรงนี้ก่อน เหมือน multiverse เลย
และคำตอบ คำตอบนั้นก็คือ
แต่ไม้ตอบได้คำตอบคือ
ทราบแล้วเปลี่ยนครับ
ทราบว่าเปลี่ยนถูกต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงวะ
เก่งมาก
เก่งเวอร์
โอ้
เป็นไปได้ไงนะเนี่ย
โคตรเก่ง
นะ
คุณไม่ได้แอบกระซิบอะไรใช่ไหม
สูสีสูสี สูสีไม่รู้
โอ้
สูสีสูสี
เลยไม่รู้เลยครับทำการบ้านมาครับ
จริงสุดยอดเอางี้เพลงสุดท้ายของ bowkylion อันนี้ต้องต่อสู้แย่งชิง เพลงที่สาม
พี่พีคะหนูว่าคู่นี้เขาไม่น่าไว้ใจนะคะ เขามีการบอกบอกอะไรไม่รู้เหมือนไม่อยากชนะอ่ะ
เขามีการแอบแบ่งคะแนน
เออ มา
และเพลงที่สามของโบกี้นะครับ คือเพลงนี้ อุ้ยเพลงนี้ง่ายไปได้ชัวร์ จัดไปหนึ่งสองสาม
เล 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 เล
เออ
เล เล เล
ผมนึกชื่อไม่ออก
เล เล เลจะจบแล้วจ้ะเล
มีใครรู้ไหมครับ
เล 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 เล
อ่า ตอบได้ไบร์ทตอบเลย เพลงนี้ของ bowkylion ชื่อเพลงว่า
คิดอ่าใช่ครับคิดถึงแต่ครับ
คิดถึงแต่ถูกต้อง
โอ้โหยกไม่ทันเสียดาย
เพราะฉะนั้นจบเพลงของ bowkylion ไปสามเพลงตอนนี้ไบรท์นำอยู่สองคะแนนกับนนท์หนึ่งคะแนนฮะ
โอ้โหโอ้โหเสียดายครับ เสียดายครับ
อ่ะ คนต่อมาเป็นใครดี จัดไปที่ไบร์ทแล้วกัน
โอ้โหหนักเลย
เออ
คุณไม้ก่อนเลยฮะ
ไบร์ทเชิญ สามเพลงนะฮะของไบรท์นะครับเพลงแรก คือเพลงนี้ครับเลเมโลดี้ของเรา
ไม่เคยฟังแน่ๆ
เขาตอบถูกแน่ ถ้าพร้อมแล้วเลเมโลดี้เพลงแรกของไบรท์จัดไป เพลงนี้ของมันหายไปเฮ้ย
Lost and Found เหรอ
เฮ้ยใช่เฮ้ย
เฮ้ย
ตอบเลยหรือเปล่า
เฮ้ย
คุณตอบไปหรือเปล่า Lost and Found ตอบเลยนะ
Lost and Found
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ครับ เก่งมากครับ
นนคะแนนเยอะแล้วนะเนี่ยตอนนี้นะฮะ
นี่ผมรอห้องเรามีแมวอะไรสักอย่างอยู่เลย รอรอจับแมวเลย
มันอยู่ที่ว่าไบรท์จะสุ่มได้ไหมไงนนท์เพราะว่าในในโถเนี่ยมีห้าเพลงด้วยกันนะฮะ
อืม
ตัวผมยังพูดชื่อเพลงตัวเองไม่ค่อยถูกเลย
เพลงที่สองของนนท์เอ้ยไม่ใช่ของนนท์ของไบรท์ขออภัยฮะเพลงนี้ครับ
โอเค
โหเป็นชื่อเพลงที่ ยาวที่สุดในงานวันนี้แล้วอ่ะ เลเมโลดี้ถ้าพร้อมแล้วไบรท์เชิญครับ
คือ อันนี้นะฮะปรึกษากรรมการนะฮะ
ครับ
คือตอนนี้รู้ว่าเพลงอะไร
เพลงชื่อชื่อ
แต่
แต่จำชื่อทั้งหมดไม่ได้
ยาว แล้วชื่อก็ยาวด้วย
เอางี้
ผมว่ามันมันอยู่ใน category เดียวกันกับชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครอะ category เดียวกัน
อย่าเอาจริงเอางี้งั้นเดี๋ยวให้ตอบคนละครั้งแล้วใครตอบถูกมากที่สุดได้คะแนนไป
อยากจะให้พวกเราลองเหรอฮะ
ใช่ลองดูไหมนนท์อ่ะเดี๋ยวให้นนท์ลองตอบก่อน
มาผมจำได้ว่ามันมาดูแมวน้ำ
อ้าว
ที่ห้องเราไหม
แค่เริ่มก็ไม่ใช่แล้วเหรอ
มาดูแมวมาดูแมว
ดำน้ำ ดำน้ำ
มาดูแมวดำน้ำ
ตำส้มตำอะไรนะ
ข้าวทำส้มตำไม่ใช่ทำส้มตำ
ไม่ใช่เหรอ
แต่ก็กินกับเลแม็กได้นะ
อ่าใช่อร่อยเลยทีเดียวล่ะน้ำลายไหล
ทำกับข้าว
มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าว บ้านเราไหม
ถือว่าถูก
ครับ
เดี๋ยวให้ไบรท์เฉลยแบบเต็มๆไป
ครับมาดูแมวน้ำเออไม่ใช่มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมครับ
มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมนะฮะเอาคะแนนให้bowkylion กันแล้วกันข้อนี้
แหมพลาดไปได้ไงนิดเดียวเองผมตลอดเลย
จริงนนท์นี่พลาดไปพยางค์เดียวเองนะ
ใช่
นะฮะอ่ะมาดูเพลงสุดท้ายของไบรท์ว่าเป็นยังไง อุ้ย เพลงนี้ดังมาก แล้วผมชอบมากทุกคนชอบมากเพลงนี้ เลเมโลดี้ถ้าพร้อมแล้วจัดไปครับไบรท์
ฮะ เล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  เลเล
คุณนนท์ตอบว่า คันกูครับ คันกูเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นี่ถือว่าเป็นเพลงชาติเลย
เพลงชาติเพลงชาติ
เป็นเพลงชาติไบรท์วินเขาบอกมาอย่างนี้
ใช่ใช่
เออแปลตรงนั้นพูดถูกต้องไหมถูกต้องไหม
ถูกครับถูกครับกันถูกครับ
สามเพลงของไบรท์ผ่านไปอันนี้ เดี๋ยวมีทีมงานคอยนับคะแนนผมนับไม่ถูกละ
ได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่คุณ NONTTANONT
ครับ
คุณจะต้อง UNLEASHYOURINNERMAX กับเกม
ทำไมทำไมคุณปูยาวกว่าคนอื่นครับ อย่างแค่อ่าต่อไปคิวคุณ NONTTANONT แค่นี้เอง
มันรู้สึกคุยกันแล้วมันสนุก
คุณมากดดันผม UNLEASHYOURINNERMAX ได้ดิได้ดิมาดิมาดิมาดิ
คุยกับนนท์มันสนุกดี
เครียดมากเครียดมาก
นะฮะอ่ะอัปเดตคะแนนหน่อย
ครับ
ตอนนี้นนท์สามคะแนนไบรท์สองคะแนนโบกี้หนึ่งคะแนนนะฮะ
อุ้ยนี่ผมยังนำเหรอเนี่ย
ยังนำอยู่เลยเพราะฉะนั้นอ่ะสามเพลงนี้ของ NONTTANONT นะครับเลเมโลดี้อ่ะเพลงแรกว่าไป
หยิบมาแล้วนะ ได้เก
ได้กี่เพลง หันไปฟังดูหน่อย
โอเคโทษครับ
เพลงนี้
เพลงนี้เนี่ยนะถ้าหนึ่งในสองคนนั้นตอบไม่ได้เลยนะ
โต๊ะริมโต๊ะริม
ยัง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  ยังไม่ทันร้องเลยแม่
ใช่ใช่ไหม
ยังไม่ทันร้องเลย
เปล่า
ให้เขาร้องก่อน
ผมกำลังจะร้องบัวลอยคาราบาวเลย
ไม่มี
คุณไม่ได้ร่วมแต่งเพลงนี้ผมรู้
เออ
ผมจะร้องนะ
อ่ะร้องเลยเลเมโลดี้หนึ่งสองสาม
เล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 
ไบรท์ยกมือแล้ว
รู้ครับ
ไบรท์ตอบว่า
โต๊ะริมครับ
โต๊ะริมเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่ว่าแต่ให้คะแนนยากมากนะ เพราะว่า
เพลงนี้ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักไง อันนี้ไม่รู้จักจริง
เออ
ไม่รู้จัก
อ๋อเพลงนี้ไม่รู้จัก
ชอบมาก
เมื่อกี้อยู่ดีๆก็โต๊ะโต๊ะริมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เออไม่เออ
ทั้งที่ช่วยกันกำเนิดเกิดออกมา
แท้แท้ๆเออ
ลืมลูกตัวเองซะแล้ว เอามาต่อเลย
ต่อเลย เพลงที่สอง
ผมชอบสีหน้าในความคาดหวังของคนดูตอนนี้มากเลยนะ โอ้โห
หุย
โหอะไรอ่ะ
เพลงนี้สามารถยืนยันโจทย์เดิมได้เลยว่า ถ้าหนึ่งในนั้นตอบไม่ได้นี่ ผมผมว่า
เสียใจไหม
ยากเลยยากเลยยาก
เสียใจแล้วล่ะ
ใช่พร้อมนะฮะ
พร้อมแล้วฮะ จัดไป
เล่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 
นี่มาแล้วตั้งแต่ส่งพยางค์แรก
ทุกนาทีที่สวยงาม
ทุกนาทีที่สวยงามเป็นคำตอบที่
ที่ถูกต้องนะครับ แต่เพลงเนี้ยมันยากตรงนี้ว่าบางทีอ่ะผมก็จะผมก็จะนึกว่าเป็นเพลงที่ว่าทุกนาทีสวยงามแบบไม่มีที่ ซึ่งไม่ถูก
ใช่ต้องมีต้องมีที่
ต้องมีที่ด้วยทุกนาทีที่สวยงามนะครับ
ใช่ครับ
จัดไปเพลงที่สาม
ครับผม
ทรงเรารีบกลับไปเล่นเดียโบเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอดูลักๆเหรอ
ดีแล้วเกมไปไวๆอย่างเงี้ยสนุกสนานดี
โอเค โอ้เพลงนี้ผมใบ้ได้เลย
ไปได้เลยนะ
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมได้ร่วมเขียนด้วยอ่า
จัดไปเพลงนี้เพลงสุดท้ายของนนทนนท์นะครับ กับเลเมโลดี้หนึ่งสองสาม
เล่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 
เฮ้ย
เล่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 
เอ๊ะ
เล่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 
เอ้ย
อีนนท์อีนนท์
เฮ้ย ผมผมทำถูกเพลงปะวะ
นี่เพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อันนั้นผมทำอะไรวะอ๋อแกเป็นใคร
เออ
จับฉันมาทำไม
เออ
แกต้องการอะไร
เป็นมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยเอาละเราจะไปกันต่อนะครับ พร้อมนะครับทุกคนตั้งสติให้ดีนะครับเล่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 
โบกี้ยกมือขึ้นมาแล้ว
เล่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 
ให้เขาร้องไปก่อน
เล่เล่เล่แหมไม่ตอบซะด้วยเล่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 
ไป
เล่เล่ตอบซะเถอะ
อยากฟังจนจบท่อนไง
เล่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 แหมพอรู้ว่าเริ่มคีย์สูงก็ไม่ไม่ห้ามเลย
ฝืนตัวเองไม่เป็น
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เมื่อกี้อยากเห็นอยากเห็นนนท์ hit high note ไงนะก็เลยจัดไปเฮ้ย
อืม
ผลคะแนนเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากนะฮะ
เป็นยังไงฮะผลคะแนนนี่เป็นยังไง
เกมเมื่อกี้เกมเมื่อกี้เนี่ยโบกี้ไบรท์นนท์นะครับ ทั้ง สาม คนทำคะแนนไม่ได้เท่ากันเลยก็คือ สาม คะแนนทั้ง สาม คนขอเสียงตบมือครับ
เท่ากันเลยเหรอ
ทั้งสามคนเลย
ก็คือเต็ม max ของพวกเรา
ใช่ เต็มแม็ก
เต็ม max ของพวกเรา
ในกระเตรียมมา
ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียม
อันนี้
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมเลย
นะอันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่มีใครช่วยใครเลยนะฮะ
ครับไม่มีไม่มี
ทุกคนแย่งกันตอบ
จริงหรือเปล่า
ทุกคนนี่โอ้ยังกับเด็กหน้าห้องรู้เลยว่าตั้งใจเรียนกันแน่
โอ้โห ผมเห็นคุณกระซุงกระซิบอยู่บ้างแต่ก็เรื่องปกติ
ๆคุณคุณไบร์ทนี่โอ้แย่งตาเหลือกไปหมด
เฮ้ยจะ
เขาหูดีมากเขาจับ pitching เร็ว
เออนะฮะ
นะไม่มีไม่มีใครช่วยใครนะ
จริงจริงจริงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเกมของเราผ่านไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเป็นการถ่ายรูปก็แล้วกัน
ครับผม
นะครับลำดับนี้นะผมต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณชลกรอภิชาติธรรมนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด